สวัสดีครับพี่น้องครับ ออกมาเบิง อ่าปลาอ้อยโอ้ย <laughs> ปลาอ้อย <laughs> ออกมาเบิงกัน โอ้มาหดน้ำบักพร้าวครับ บักพร้าวก็เริ่มง่ายเลย ปีหน้าจะหวังว่าจะได้ผลผลิตแล้วครับ เบิ่งต้นมะพร้าวคุณ เกษตรกรครับมือใหม่ กล้วยก็ใหญ่ละมะพร้าวก็ใหญ่ละ มื้อนี้ก็เลยมาสูบ น้ำหดมันจักหน่อย เพื่อ ว่าเฮาสิหดตะพี่ออกไป ขอต่อเฮาอยู่ไสวะ นี่กันนะ อืม โอ้เปียกเบิดเลย ปึ๊บ หดมันแน่มันซะละ หดให้ดินเปียกๆจักหน่อยแล้วก็ หาปุ๋ยมาใส่ซะละเฮาบัด ช่วงหน้าแล้งมันก็คือบ้านแหละครับ มันมันอยู่ไกลคลองก็จริงอยู่แต่ว่าระบบน้ำเฮายังบ่ได้ อันนั้นปานใด เออ อืม ต้นใหญ่ละ ประมาณสามปีเลย สามปีปีหน้าก็น่าจะ เพราะตั้งใจว่าไว้สามปีสักแปดเดือน อ้าว โอ้ยอย่างมันออกแล้วตัวนี้ไหมโอ้ออกช่อแล้วครับ สามปีออกช่อแล้วครับ เออเพิ่งเห็นน่ะ เออออกแล้วครับบานออกช่อแล้ว เออ ออกแล้วบานนี่ <laughs> เนี่ยเออเพิ่งเห็นได้นี่ เออเพิ่งมาถ่ายรูปแล้วก็เพิ่งเห็นครับโอ้ยออกช่อแล้วครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ ตั้งใจว่าปีหน้าได้นี่ ออกแล้วพี่น้องครับนั่นออกช่อแล้วครับ โอ้ยมาใส่ปุ๋ยตัวนี่เนี่ยออกช่อแล้ว โอ้ไม่ได้เบิ่งแต่ละเนาะ เออออกช่อแล้ว ไม่ได้กรีดแล้วบัดนี้ แต่เก่านี่ต้นประมาณเท่านี้ก็กรีดกาบ เพื่อบ่ให้มันสูงครับ แต่มันออกช่อแล้วครับบัดนี้ ออกช่อแล้ว ช่อแรกแหกมันแล้วครับ อ่ะ ขอให้มันมันหอยปังๆออกเยอะๆนะลูกเด้อ ผู้ใดต้องการบักพร้าวก็ติดต่อมาก่อนก็ได้ครับ อืม เออออกละ ออกแล้ว ดีให้ดีให้ครับผม อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาแง่งครับ เกษตรกรมือใหม่ครับ ปลูกมะพร้าว ปีแรก วันปีแรกเลยปีที่สาม ออกเลยช่อนี่ ว่าเสียสามปีแปดเดือนโอ้ออกเลยครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม